สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้พามาดูบรรยากาศร้านลาบครับ ว่าเป็นยังไงบ้างครับ เดี๋ยวพามาดูนะครับ ตอนรอบดึกๆนี่ครับแม่ค้าร้านลาบครับแม่
สวัสดีค่ะ
เอา เอา อีกคนหนึ่งอ่ะ เนี่ยแม่ค้าส้มตำครับ เอาสวัสดีนะครับ เอานี่ครับแม่ค้าส้มตำคนนี้ครับ อีกคนหนึ่งครับคนย่างครับอ่าบรรยากาศครับ เนี่ยครับกำลังตำส้มตำ กำลังจะเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปทีละขั้นตอนครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เออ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 
นี่ครับบรรยากาศอ่ะเรามีมีทุกอย่างครับ มีมีทุกสไตล์ครับ มี เนี่ยครับบรรยากาศร้านลาบครับ อ้าวเสร็จแล้วเหรอครับ อ๋อ อันนี้ก็เสร็จแล้วครับ นี่สาวสวยครับ อ้าวสาวสวยไปไปเสิร์ฟตัวไหน
สาวสวยประจำร้านค่ะ
โอ้ยตาเสิร์ฟ
ส้มตำก็แซ่บ คนเสิร์ฟก็แซ่บค่ะ
นี่ครับคนเสิร์ฟเลยมันจะเป็นง่ามมัน
พี่ก็บอกว่าไม่เชื่อค่ะ ให้พี่ก็ชิมหน่อย ไม่ใช่ให้พี่ก็ชิมหนูอ่ะ
แต่ได้แซ่บส้มตำก็แซ่บคนเสิร์ฟก็แซ่บอ่ะเนี่ย
แซ่บค่ะแซ่บที่สุดในร้านแล้วค่ะ
นี่ครับก็ขาประจำครับ อาทิตย์หนึ่งมามาเจ็ด เจ็ดวันแปดวันครับอันนี้ครับ เห็นยังครับเนี่ยครับ
คิดตังค่ะ
เอาละ คิดตังครับ นี่ครับบรรยากาศ นี่ครับพ่อครัวครับพ่อครัว ตามสภาพ โอ้ยสุดยอดอ่ะ
ถ้าชอบผม โปรดติดตามผมด้วยนะครับผม ครับ เย้ ครับผมขอบคุณครับทุกท่าน